คือตอนเนี้ยตื่นแล้ว จริงๆอ่ะจะต้องนอนห้องนี้เว้ยมันเป็นเนาะมันเป็นห้องที่แบบมันมีสามห้องใช่ไหม เออแล้วแบบว่า มันจะจริงๆอ่ะเมื่อคืนจะต้องนอนห้องนี้ เออแต่ว่าเมื่อคืนมันแบบว่าเกิดเรื่องนิดหน่อย ก็คือ คือห้องเนี้ย ห้องเนี้ยมันมีสองเตียงใช่ปะเตียงเนี้ยมันจะมีหมอนกับผ้าห่มแต่เตียงเนี้ยมันจะไม่มีอะไรเลยเว้ย เขาไม่ได้ให้อะไรมา เออ นี่ก็เลยเอา นี่ก็เลยแบบว่าจะเอาทุกอย่าง ไปไปวางบนเตียงนี้ แล้วตัวเองจะไปนอนเตียงนู้นไงนึกออกปะ เออ แล้วก็เอาหมอนผ้าห่มไปนอนเตียงนู้นกำลังจะนอนแล้วกำลังจะนอนแล้ว แล้วก็รู้สึกว่า เอ๊ะ แปลกแปลกแปลกๆในที่นี้หมายถึงแปลกๆตั้งแต่มันไม่มีอะไรบนเตียงเลยเว้ย มันเหมือนกับ มันเหมือนแบบทำไมเขาไม่มีอะไรบนเตียงเลยทั้งที่แบบห้องอื่นอ่ะมันมีเตียงมีผ้ามีแบบมีมีหมดแล้วอะ เออเออว่ะเออเพราะว่ามันอยู่ห้าคนอ่ะเสร็จปุ๊บ นี่ก็แบบ ไปเจอนี้มา เนี่ยมันอยู่ใต้เตียงแล้วกูก็แบบเหมือนแบบเดินผ่านเดินผ่านแล้วเหมือนสัมผัสอะไรไม่รู้แล้วก็เจอสิ่งนี้ เนี่ย รู้สึกแบบแปลกไหมเมื่อคืน เจอสิ่งนี้ เจอสิ่งนี้ พอเปิดมา เจอสิ่งนี้ ยังไม่แปลนะว่าแปลว่าอะไรแต่มันเป็นอย่างเงี้ย มันเป็นอย่างเงี้ย มันเป็นอย่างเงี้ย มัน feel แบบ มัน feel เหมือนแบบว่า สมุดงานศพไงไม่รู้อะ แล้วมันอยู่ใต้เตียงด้วยไง ใต้เตียงแบบเนี้ย ใต้เตียงแบบนี้เว้ยคือกูเดินแล้วมันมันเหมือนเห็นอะไรอะไรไม่รู้อะแบบสัมผัสแล้วแบบ เจอแล้วเมื่อคืนกูเลยแบบ ไม่เอาแล้วเอียไม่นอนแล้ว ก็เลยไปนอนกับ ไปนอนกับไปภูกับไปพิมพ์ ประมาณนั้น กูแบบ น่ากลัวจังเลย วันนี้นะคะเป็นวันที่สองของนาโกย่าฝนตกที่หน้าต่าง เรากำลังจะไปอควาเรียมเพราะว่าเรารู้แล้วว่าฝนมันกำลังจะตก ในวันนี้เราก็เลยวันนี้เราจะหาสถานที่ที่มันแบบไม่ต้องตากฝน เราก็จะไปอควาเรียมนาโกย่ากัน ไปดูวาฬ วาฬอะไรนะ บูเรด้า วาฬ วาฬเพชฌฆาตมันชื่ออะไรนะลูเบก้า เอออออก้าเบลูก้า กันวันนี้ฝนตกนะฮะ ฝนตก ไหลลงที่หน้า รู้สึกเปียกคือวันนี้เขาแบบว่าบอกว่าอะไรนะฝนตกร้อยเปอร์เซ็นต์โอกาสที่จะตกร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงทีก็ชั่วโมงนึงอะ แล้วก็ นั่นแหละค่ะมันเปิดเก้าครึ่ง ซึ่งเราจะน่าไปถึงที่นู่นประมาณสิบครึ่งสิบครึ่งแหละ ใช่ นี่มองมองมองกล้องมองกล้อง
เรียงอย่างเงี้ย
ตอนนี้อยู่ไหนละ
เราอยู่ไหนวะ
เห็นไหมให้อัด vlog แล้วเราพูดไม่ได้ ก็คือตอนนี้เราอยู่ที่
มา
สสถานีนาโกยาโกะ
มา
มันเป็นสถานีที่ไป ที่ไปอควาเรียม Port of Nagoya เป็น มันเป็นแบบว่าขึ้นไปได้เลย ออกทางออกสาม ออกทางออกสาม เราจะขึ้นไป เราชิดซ้ายไหมไม่ต้องเพราะคนอื่นเขาไม่ชิดซ้าย เราจะเข้าเมืองตาเหลวหลิวตาตามโอเคไหม
ตาหลิวเหรอ
ตาเลตอนเนี้ย มันก็จะเป็นทางไป Port of Nagoya อควาเรียม คนเยอะมาก นี่ก็คือ Port of Nagoya ก็คือฝนตกไหลลงที่หน้า คือฝนตกลมแรง เรือสำราญคือข้างหน้าคือใหญ่มากแกดู นี่ โคตรจะใหญ่เลยครับผม คือมันเป็น Port of Nagoya แล้วอควาเรียมก็อยู่ ตอนนี้เราไปต่อคิวซื้อซื้อบัตรมาก็คือถ้าเป็นผู้ใหญ่อาจจะได้ราคา สองพันสามสิบ เยน แต่ถ้าเป็น junior high school หรือว่า under เนี้ย ก็จะได้พันสามสิบ เยน โห อยากเป็นเด็กเลยกู อยากบำตัวเป็นเด็กเลยอะ
พันพันสิบเยน
เออ นั่นแหละพันสิบเยน ก็ถือว่าเป็นราคาดีแล้วราคานี้ก็คือได้ดูวาฬเบลูก้าด้วย มันจะมีอีกราคาหนึ่งก็คือ สองพันสี่ร้อย เยนมั้ง จะได้ล่องเรือแบบ cruise ด้วย ซึ่งเราแบบไม่เอาอะไม่เอา แล้วก็แค่นี้พอแล้วเราเดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปในอควาเรียม ฉันอยากจะดูวาฬเบลูก้า
ใช่
เนอะ
ใช่แล้ว
อืม ใช่แล้วใช่ อะดุกดิกดุกดิกอะดุกดิกดุกดิ
เหมือนว่าข้างบนมันจะมีโชว์แบบเปิดอันนั้นอะ
เออ อะดุกดิกดุกดิกอะดุกดิกดุกดิกอะดุกดิกดุก อะไร โอ้ว้าว น่ารัก อุ้ยน่ารักจังเลย คิวมาก อุ้ย น่ารักมากน้อง โอ้ นี่คือเบลูก้า เบลูก้าดูสิ น่ารัก เป็นปลาซาดีนอยู่ตรงนั้น ก็มีทางเดิน อยากกินปลาโลมาทอดจังเลย
แต่มันไม่มีที่นั่งนะ
インとアークの頭が映っていますが、皆さん頭にあるくぼみのよう。そしてトレーナーの元まで戻ると、水面にはザブーンと大きな波が起こりました。
สวัสดีค่ะ เราเหลือกันสองคนอีกแล้วนะคะ เรามาถ่าย vlog วันนี้เราเพิ่งออกมาจากไอเนี่ยอควาเรียม แล้วก็อควาเรียมของเด่นก็จะมีวาฬเบลูก้ากับวาฬออก้านะคะ อันนี้วาฬออก้า เบลูก้าจะเป็นสีขาว เรากำลังจะเข้าไปถ่ายในในนี้นะคะ หกร้อยเยนไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจ่ายให้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเราถ่ายยังไงบ้าง มาเราภาษา มันมีภาษาไทยด้วยอะอ่ะภาษาไทยไปเลย เรามันจะแปลดีไหมวะ มันบอกว่าเงินที่ใส่เข้าไปจะไม่กลับคืนมา ไม่มีการทอนเงิน ให้ใส่ให้พอดีมึงหาหกร้อยหาหกร้อย หาหกร้อยในนี้ กดเออ นี่นะคะหกร้อยเราไปหามาแล้ว แล้วก็คือสิ่งที่เราต้องทำอ่ะนะ ก็คือเราก็ต้องหาที่ใส่เหรียญที่อยู่ตรงนี้ตรงนี้ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป เสร็จแล้วเขาให้เลือก เราฉันฉันชอบเบลูก้าฉันชอบเบลูก้าแก ไม่ random คืออะไรอ่ะกรุณาเลือก เอาเอาอันนี้สักอันไหมอันนี้ไม่มีอีกแล้วเหรอเดี๋ยวนะมีอะไรอื่นไหมอันนี้อันนี้เออแล้วก็โอเค แล้วก็ถ่ายมุมกว้างถ่ายมุมสูงไอ้เหี้ยอันนี้คือถ่ายถ่ายมุมสูงอย่างนี้ถ่ายมุมต่ำอย่างนี้ถ่ายมุมถ่ายมุมถ่ายมุมนี้ไหมมุมต่ำจะได้ดูดูดูของหรือถ่ายมุมสูงสำหรับผู้ใหญ่สองคนโอเค เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวว่ามาถ่ายเพิ่มนะคะ กำลังเตรียมพิมพ์สติ๊กเกอร์ แกถ้ามันเขาไม่สแกนเก็บมันคือก็กดเรื่องดีไซน์ เอาที่มันแบบสองอันอ่ะอันนี้ไหมโอเค เลือกอะไรใช่ไหมใช่ เอาไปเลยมึงมันเยอะมากเลยตอนนี้สามนาทีโอเค ก็คือตอนนี้แบบคือกำลังจะบอกว่ามันแบบคุ้มมากอ่ะเป็นหกร้อยเยนที่คุ้มมากเพราะว่าหกร้อยเยนแปลเป็นแปลของไทยก็ประมาณร้อยแปดสิบบาทแล้วนี้เราได้ rate ดีด้วยประมาณร้อยห้าสิบก็ประมาณไทยเลยเว้ยแล้วคือเขาแบบถ่ายรูปกี่รอบก็ได้แล้วก็แบบว่าถ่ายซ้ำได้หลายๆรอบเลยเว้ยแล้วก็มันแบบมันมีถ่ายแบบถ่ายแบบภาพเคลื่อนไหวแล้วแบบว่าให้แบบมันมันมี lead ให้ด้วยว่าเราควรจะถ่ายประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย เออคือคลิปกับรูปอะแม่งมันไม่เหมือนกันเว้ยคือมันถ่ายได้หลาย action เลยแม่งโคตรเท่ สุดยอด นี่อะไรนะอะไรนะ
สยามสเคปเปลี่ยนรูปแบบ เปลี่ยนสีอะ
น่ายอด
เอาไปอยู่ใน vlog อะ
นี่คือเอาไปอยู่ใน vlog นะ
เพราะว่า vlog ไม่มี
ไม่ได้ถ่าย vlog เลยวันนี้
โอเค
ตอนนี้เราอยู่ที่
สยามสเคป
อ๋อไม่ใช่นะคะ เราอยู่ที่ sakae ค่ะ sakae ก็คือเราจะมาช้อปปิ้ง มันเป็นแบบช้อปปิ้งที่แบบว่าถ้าเกิดว่า กรุงเทพมีสยามนาโกย่าก็มี sakae ก็ตอนนี้เมื่อกี้เพิ่งไปล็อบมาล็อบได้อะไรมาบ้างไหนล็อบอยู่ไหนล็อบอยู่ไหน นี่เร็วเอาโชว์มาหน่อยเอาโชว์มาหน่อย
กับฟิล์มแล้วก็ต่างหูมา
ได้เยอะมาก เดี๋ยวค่อยมา unbox กันนะคะว่าเราได้อะไรมาบ้าง อยู่ชั้นนี้แม่ อยู่ชั้นนี้ปะ เอาอยู่ชั้นไหน เขาน่าจะประท้วงอะไรไม่รู้สักอย่าง
เขาจะพงรองเท้ากระเป๋า
ตอนนี้เรามารอคิวอีกแล้วนะคะ ร้านมิโซคัตสึอะไรวะ มิโซคัตสึ เอ่อยามาตุนอะไรสักอย่างนี่แหละ มันเป็นร้านดังแถวย่าน sakae จริงๆไม่ได้นานนะ แถวดูยาวแต่จริงๆไม่ได้นาน ตอนนี้ก็คือได้สั่งเรียบร้อยแล้ว
เมื่อกี้เราไปซื้อของมาใช่ไหมล่ะ
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้เราจะมารีวิวว่าเราซื้ออะไรมาบ้าง นะจ๊ะ อันนี้ก็คือยาบาตงเออมันชื่อยาบาตงมิโซคัตสึยาบาตง มันจะอยู่ชั้นเจ็ดของห้างคาเอนิกอะไรสักอย่างนี่แหละ
เราเจอคนประท้วงด้วย
เราเจอคนประท้วงไอ้นี้เรามันจะ sensitive นิดนึงเราจะไม่พูดถึงมัน โอเคปะ
โอ้ยหอม
ถ้วยเดียวเหรอเมื่อกี้ ในชุดนั้นที่เห็นข้าวสองถ้วยเลย อันนี้ก็คือมิโซะคัตสึนะคะ ก็คือเป็นคัตสึที่ราดซอสมิโซะ อันนี้จะเป็นเทปันยากิ อันนี้ก็เป็นเทปันยากิติอะไรล่ะ กิแบบร้อน จริงๆก็คือ คัตสึหมดเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ไม่เป็นไรไม่เข้าปากที
เรามาชิมกันนะคะว่ามันอร่อยไหม
อันนี้กับอันนี้มันต่างกันไง
อันเนี้ยนะคือมันเอาซอสไป ไปไป soak เลยอะ ชุ่มเลย ไม่รู้เหมือนกัน ฉันก็ไม่รู้ฉันพูดตาม common sense มันจะมีสองอันใช่ไหมแบบว่าเป็นมิโซะคัตสึแบบเอาไป soak น้ำเลย กับอันนี้ก็คือเป็นหมูทอดที่เอามาราดน้ำมิโซะคัตสึเรามาลองอันนี้ก่อนเอามาลองอันนี้ก่อนเรามาจังกันก่อนเรามาจังกันก่อน
จังที่แปลว่าขยะ
เออ ไม่ใช่ จัน นี่หนึ่งสองสามจัน
จะเติม
มันจะมีความซีอิ๊ว ซีอิ๊วดำ ใช่ไหมรสชาติซีอิ๊วดำ
คือ
มันคืออะไรนะ
เค็มเค็มเปรี้ยวเปรี้ยว
เออมันทำทำเปรี้ยว ข้าวหมูอร่อยเลย เขาให้กะหล่ำปีมาด้วย อันนี้อะไรล่ะมัน มันเป็น appetizer ซื้อของหวานด้วยนะ
เย็นด้วยนะเนี่ย
เป็นอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน รอนี้รอนี้ จัน
ไม่ก็เกี่ยวกับ
จัน
มันไม่เห็นไม่สามารถ
เออกินให้ทูหน่อยกินกินทูกินมันถึงเอว ไม่ต่าง หืม ไม่ได้กินเที่ยวเที่ยวก่อนอ่ะ อืม
อันนั้นไงปิ้งย่าง แต่อร่อย ภาษาญี่ปุ่นว่าอะไร
เมื่อกี้คือกินมัสตาร์ดเยอะมากอ่ะแล้วแบบน้ำตาแบบมันขึ้นมาขึ้นจมูกมากเลยแบบน้ำตาไหลแบบโอ้โหแบบอืม
มาซึตาดิ
แต่มันอร่อยนะ
มัตสึตา เย็น
อร่อยมาก เป็นไงอร่อยไหม
อร่อย
เฮ้ยข้าวหน้าปลาไหลเธอบอกไม่อร่อยแต่นี้เธอบอกว่าอร่อยแสดงว่าอร่อยจริง
ก็หมูทอดอ่ะ
เขาเลยไม่อ้วนไง
รีวิว
รีวิวเขาให้รีวิวไม่ใช่ให้ทำหน้าทำตา สุโกยเดสกะ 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 สุโกย
I don't know
โออิชิ
I don't know
โออิชิกุนาเระเร็ว
I'm Thailand
โอ้ยสนาเละโมเอโมเอบีม
โออิชิกุชิกุนาเระ
คืออะไรวะ คืออะไรวะ คืออะไรไอทำไมมันเกี่ยวอะไรกับชินจังวะ
ไม่ใช่จริงจังไม่ใช่หรอ
โมเอะบีม
มันคือนั้นไม่ใช่หรอ มันคือไอ้ที่คาเฟ่เมดอะ
ใช่
ฮะ
โออิชิกุนาเระโออิชิทำไม่ใช่กุนา
โมเอะโมเอะบีมมันคือลำแสงอะไรอะ
โมเอบีมมันอยู่ในชินจังด้วยนะ
โมเอะแปลว่าน่ารักอะโมเอะบีมก็คือรังสื่อความน่ารัก
ลำแสงความน่ารัก
ที่แบบ นี่แบบมาซาโอะมันชอบโมเอบีมแต่มันก็ต้องแอบเพื่อนเพราะว่ามันกลัวมันอาย
ก็รอ
ใช่
พอแล้วเปลืองเมมดีค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่
จูบุ อิเล็กทรอนิกส์
อิเล็กจูบุ Electric Tower Power Tower City แล้วก็ข้างๆก็คือเป็น Oasis นะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยวด้านหลังจะเป็นอย่างนี้หลังจะเป็นอย่างนี้ไปเดินนี่ไปเดินนี่ มีความแบบซากุระใจกว่าซากุระเจอซากุระใจ ไปเดินฟังนะซากุระเร็ว เออสวย
มีไฟอยู่ข้างใน
สวยมาก จริงเหรอไฟอยู่ข้างในไฟอยู่ข้างใน
ก็ไม่งั้นมัน
โอ้มีความซากุระซากุใจอีกแล้วนะ ตามมา เออ ไฮ วันนี้เรามากินกงชากงชา เป็นร้านโปรดของเราตอนอยู่ญี่ปุ่น นี่
ของจีนไม่ใช่เหรอ
เออไม่ใช่ของญี่ปุ่นแต่มันเป็นร้านที่เปิดในญี่ปุ่นแล้วแบบ ฉันชอบกินมากเลยตอนมาญี่ปุ่น อร่อย
จะได้เป็นชาอะไรก็ไม่รู้มา ทำปากชมพูจังอะ
อันนี้เป็น seasonal เออขนาดเธอไม่ได้ทาอะไรเลยนะมันเป็น seasonal เลยนะ seasonal oat milk tea ป่ะ
ซิโคโน
อันนี้มันเขียนว่าฮยูกานาตุ <laughs> ชื่อแปลกๆจริงหรือไม่จริง
แล้วมันจริง
เอามา ดู
มันจริง
<laughs> เนี่ยจริงแบบใดเนี่ยจริงแบบใด
น่าจะออกดูออกแล้วเห็น
เอามาเลยห้าร้อยเยน
เพื่อ
ก็เธอพูดว่าไม่จริงเธอพูดพูดว่าจริง
ไม่ได้พนัน
พาพนันเมื่อกี้พูดว่าพนันแต่อัดไม่ทัน
เอ้า ตั้งชื่อแล้วชื่อต้นพลาสติก ดู
อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคือปล้องแบบไหน
ฮะ
ลำต้นขวางหรือลำต้น อะไรนะเขาเรียกอะไรลำต้นลายขวางหรือแนวยาวนะ วิทย์อะวิทย์อะ
ฮะ
ไม่คุยด้วย
แล้วทำไมปันเปิดคลิปซ้อนไว้อ่ะ
เออลืมปิดอะอ้าวแล้วเสียงจะเข้าไหมนะไอ้เหี้ย
ไว้เออแล้วทำไมมันอัดแล้วมันได้อ่ะ
เอาเร็วปิดปิดจบหน่อยคลิปปิดจบวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ อร่อย อันนี้รู้สึกไงบ้างคะ
เค็ม
เค็มแต่ดีแต่ขนมเนี้ยอร่อยมากอะขนมท่อนซุงแต่ไม่รู้ว่าชื่อชื่อภาษาญี่ปุ่นชื่ออะไรคือตอนอยู่ญี่ปุ่นอะชอบกินขนมท่อนซุงมาก
นี่ไง มันเขียนว่ามินิ บุ
เฮ้ยเธออ่านออกเหรอ
บวม
นี่แบบนี้ขนมท่อนซุงอร่อยมาก
บวมคูเชนนี่มันเป็นภาษาอังกฤษ
น่าจะอ่านให้ฟังนะฮะ ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่อันนี้อ่ะบา อุมุคู คูเบน ไม่รู้อยู่ดีว่ามันคืออะไร เอออันนี้อร่อยของ Family Mart ไม่แพงด้วย
อ่ะ อันอันนี้อยากซื้อ
อันนี้อย่าซื้อเหมือนยางรถยนต์ลองกินให้ดูอีกรอบ คือมันเป็นยางรถยนต์จริงๆ คือตอนแรก
ให้พี่ปูลองพี่ปูยังไม่ลอง
เออเออเออ คือมันเป็น
โยนมา
คือมันไม่อร่อยจริงๆ ไม่ได้เวอร์นะเว้ย
ทำไมมันเหนียวเหรอ
มา
คือมันแบบ มันมันเกินไปกับความว่าเหนียวอีกอะ
ขนมแปดเฮ้ยขนมแปด
เออขนมแปด อร่อยไหม
ไอ้เหี้ยไม่ขาดเลยอ่ะ
เออ มันจริง เมื่อกี้กินนึกว่าแบบนึกว่าพิมพ์
เฮ้ยขาดแล้ว
เออ นึกว่าพิมพ์มันแบบเวอร์อะ โอ้ยเราเบาๆหน่อย เนี่ยอย่างเงี้ย
โอ้โห
เนี่ย ขนมยางไอ้เหี้ย นำเข้าจากไทยมาเขาเอาแบบยางเกาหลีนำเข้าจากไทย เออเกาหลีเลยวะ ญี่ปุ่นนำเข้ายางจากไทย ญี่ปุ่นก็เลยเอายางเนี่ย ไปทำเป็นอันนี้เพื่อแก้แค้นคนไทย สุดยอดจริง
ฟังเลย
ไม่เอาไม่เห็นทั้งตัวไม่สวย ก็คือวันนี้นะเรามี
เฮ้ยตั้งแล้วนั่ง
เรามีชื่อไม่เอา เรามีชื่อ เรามีชื่อ
ตั้งแล้วนั่ง
ตั้งเรานั่งคืออะไร
ทำไมเราไม่ใช้ชื่อเราอุตส่าห์ทำด้วยกัน
เออนี่นี่เครดิตนี้เลยนะ สปันเทพซ่าดาโกย่าเดหนึ่ง
ไม่แล้วก็พี่พี่พี่น้องตระกูลไรสามซ่า
ค่ะ
พี่พี่น้องตระกูลไร้ไร้ค่าไอ้เหี้ย เราเป็นพี่น้องตระกูลไร้นะคะไร้อะไรคะ
อะไรคะ
ไร้ค่า
พี่น้องแต่
ติตั้งไว้ตรงกลางสิ
ก ดเลย เออเนี่ยอันยองเซโย
ไอ้มันคน
คนนี้จีว่ะเขาบ้าว่ะ อันนี้นะคะตอนนี้ก็คือมันเป็นแบบว่า
ซูชิซาชิมิ
title ตอนแรกอ่ะมันเป็นสปัน อะไรนะสปันซ่านาโกย่า
สปันเทพซ่าอินนาโกย่าเดวัน
ไม่ใช่ส เออสปันเทพซ่านาโกย่าอีนี่ก็คืออยากให้เปลี่ยนเพราะว่ามีกันสามคนถูกไหมก็เลยเป็นสามพี่น้อง
แต่กู
ตระกูลไลเทพจ้า นาโกย่าเดวันไอ้ยยังไง
ไม่ใช่
อย่างงี้วะ ว่าตระกูลไลนี่คือไรอะไร
ค่ะ
ไร้ค่า
ค่ะ สาระด้วย
สาระไร้สาระไร้หาเหวอะไรก็ไม่รู้ อันนี้เราไปก่อนขอบคุณค่ะ ไปปิดได้แล้ว โอเคคลิปยาวแล้วแก